เออ เออ อุ้ย อู้ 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 หนูคิดถึงแม่ หนูตื่นตี 5มาเลย ตี 5เด็กมันก็ตื่นแล้วนะ เคาะประตูป๊อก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 แล้ว ฮะ ฮะ เด็กน้อยเคาะประตู สวัสดีครับก่อนลูก เน่ เน่ สวัสดีครับก่อน Teddy Teddy no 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 รอยังไง รอยังไง รอยังไงลูก รอ เออ รอยังไง รอหนึ่ง รอสอง รอสาม สวัสดีครับแม่ก่อน สวัสดีครับ หนูจะรอแม่นะ อุ๊ย ตกเลย อุ๊ย ตกเลย อ่ะ สวัสดีครับก่อน รอหนึ่ง รอสอง รอสาม รอหนึ่ง รอสอง รอสาม สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับแม่ อ่ะ good boy อ่ะ good boy good boy good boy เก่ง เก่ง ไปไหน ฮะ โอ้โห ได้ขนมแล้ววิ่งเลย ได้ขนมแล้ววิ่งเลย ฮะ อ้อนเอาขนมมะ ฮะ เด็กมันอ้อนเอาขนมมะ แน่ อร่อยเหลือเกิน หนูอ้อนเอาขนมแม่หนู